ครับ ว่างหันกะท่านพี่น้องที่ตามคลิป ว่างหันนะครับ ก็คือเบิ่งบริเวณของอุทยานเนาะ แต่ว่าคันเฮาบ่เฮ็ดภาพตรงให้เบิ่งตอนตอนนี้บ่พี่น้องสิบ่ฮู้ มายามกลางเว็นนะครับสิมีเก้าอี้แบบนี้เพิ่นสิตั้งไว้รองรับนะครับบ่ว่าจะเป็นจุดที่น้องนั่งอยู่สองคนตรงนั้นนะครับ ก็เพิ่นตั้งไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวมานั่งนะครับจังนี้คือกัน น้องยศก็มานั่งอยู่นี่ครับ Winya พาเที่ยวนะครับก็สิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเห็นบ่ครับ มานั่งจิบๆหรือซิมบินเย็นๆยามแลงแนมเข้าไปเบิ่งน้ำเบิ่งดูครับ สร้างความสุขให้เจ้าของนะครับเนี่ย ความสุขนั้นเราสร้างได้นะครับเฮ็ดได้นะครับ อย่าไปคิดหยังหลายโลกใบนี้ อย่าไปคิดอิหยังหลายนะครับ คิดเอาพอประมาณ คิด คิดพอดีนะครับ อันใดมีเวลาเฮ็ดก็เฮ็ดนะครับเฮาเฮ็ดได้ส่ำใดเฮาเฮ็ดอย่าไปฝืนเจ้าของมากเกินไปนะครับมิฉะนั้นมื้อนี้ Winya สิสร้างบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งว่าเรามานั่งสมมุติว่าเรามานั่งเนี่ยบริเวณอุทยานน้ำพองณจั่งแบบนี้นะครับ
ไหนไหนจ่ายผมหน่อยพรีเซนเตอร์
อ่าแบบนี้นะครับ นี่จั่งซี้เลยนะครับนี่
ตกบ้าง
อืม นี่น้องยศนะครับ ได้เป็นพรีเซนเตอร์มามื้อนี้นะครับ มานั่งบรรยากาศเบิ่งดู เห็นบ่มีขนมกรอบๆมีเครื่องดื่มแซ่บๆเย็นๆมานะครับ เห็นบ่
กินเป๊ปซี่เย็นๆหน่อย
อ่านี่เห็นบ่ครับนะบรรยากาศแบบนี้นะมาสร้างบรรยากาศแบบนี้อันนี้นะครับหันหน้าออกไปทางแม่น้ำนะครับ อยู่ด้านหลังน้องยศนี่ก็คือเป็นเป็นที่อ่าอ่าชมบรรยากาศหรือชมประวัติของของอุทยานน้ำพองนะครับ อยู่ด้านหลังก็มีห้องน้ำพร้อมสะดวกสบายเลยนะครับนะตรงนี้นะที่จอดรถก็สะดวกสบายอยู่เทิงนะครับ มานั่งบรรยากาศชิลๆนะครับ จากหลังจากเลิกงานแล้ว มานั่งบรรยากาศแบบนี้นะครับสร้างบรรยากาศเนาะเดี๋ยว Winya พาเที่ยวสิสร้างบรรยากาศให้เบิ่งนะครับเฮ็ดจั่งใดสิได้วิวแม่น้ำงามๆสิเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวหาภาพก่อนนะครับเนาะภาพมาตั้ง ตั้งภาพนะครับเอาสิก็ได้นะครับนะเอาถือ ถือกล้องก็ได้หรือดิตั้งกล้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเดี๋ยว Winya สิหาวิธีตั้งกล้องมาได้แม่น้ำงามๆเนาะนะครับรีวิวแม่น้ำงามแบบนี้บ่ฮู้ว่าตั้งได้บ่นะครับนะนี่นะครับเบิ่งดูเฮานั่งสิหันหน้าลงแม่น้ำทางพุ่นแม่นบ่ครับคันเฮาตั้งกล้องทางสิบ่เห็นแม่น้ำแต่เห็นแต่บนโคกนะครับเนาะอ๋อเดี๋ยวจับหมุนไปก็ได้นะครับนะเดี๋ยวตั้งกล้องลองมึงครับพูดนะน้องยศเซลฟี่แฟตแฟตอยู่บ่เศร้านะครับบรรยากาศนี่บรรยากาศนะครับนะ อ่ะ นะครับ อ่ะไปเบิ่ง
อ่ะน้ำเย็น เย็น
นี่ สร้างบรรยากาศนะครับเนาะสร้างบรรยากาศแบบนี้ นะครับ ครับผมคิดว่า ที่คลิปที่ท่านติดตามอยู่ตอนนี้ ผมคิดว่า เอฟ ซี หลายๆท่านก็คง คงอยากหาบรรยากาศจังซี่นะครับแล้วก็วิวงามๆแบบนี้ แนมไปเห็นน้ำ ขาวจะผากลมนี่ลมเย็นวีๆนะครับเขานั่งอยู่นี่เย็นเลยได้นะครับ ขนาดตอนนี้เวลาเที่ยงไปจะเที่ยงเที่ยงไป นะครับกี่โมง
เที่ยง
อ่า
เที่ยงสิบสอง
เที่ยงนะครับเวลานี่เป็นเวลาเที่ยงนะครับ คัน บรรยากาศบ่ดีนี่สิฮ้อนเปรี้ยงเลยมาอันนี้ลม ลมจากแม่น้ำขึ้นมาไอเย็นๆขึ้นมานะครับ ถ้าหน้าฮ้อนบ่แน่อาจสิฮ้อนนะครับเนาะแต่ Winya มามื้อนี้ก็น้องยศรู้สึกว่าบรรยากาศดี นะครับ นะครับนี่เฮาสิมีขนมแบบนี้ ครับ เฮ็ดสร้างสร้างบรรยากาศ นะครับ พอสิพาน้องยศมามื้อนี้ตั้งใจ ตั้งใจนะครับ สิมากินข้าวกับน้องอยู่เขื่อน พอดีน้องก็เฮ็ดกับข้าวสู่กินนะครับ พอดีว่าน้องสิเดินทาง ไปนครมื้ออื่นนะครับนั่งรถจากเขื่อนบุรีรัมย์ไปประมาณหกโมงเช้าเห็นปะ
ครับ
หกโมงเช้านะครับนั่งรถตู้เข้าขอนแก่น นั่งรถทัวร์จากขอนแก่นลงกรุงเทพ ลงสายใต้นะครับอาจจะไปฮอดหมอชิต ต่อรถหมอชิตลงสายใต้เห็นบ่
ครับ
อืม ลงสายใต้แล้วก็สิเดินทางเบิดเบิดมื้อมื้ออื่น
ครับ ได้
ฮอดฮอดจักโมงบ่ายฮอดนครนี่ <laughs> บ่แม่น บ่แม่น
คืนหนึ่ง
ฮะ
คืนหนึ่งครับ
อืม มื้ออื่นน้องยศก็สินั่งรถ เบิดมื้อ นะครับฮอดกรุงเทพ
ครับ
ต่อรถสายใต้จากกรุงเทพยามมื้อแลง ไปฮอดบ้านนครแก้งพอดีครับ สองสามโมงเช้าขึ้นฮอดบ้านพุ่นล่ะนะครับ ก็เลยได้โอกาสนะครับ มื้อนี้น้องยศเลยปิดร้าน น้องยศขายกาแฟอยู่อยู่เขื่อนเฮานะครับเนาะเป็นขายกาแฟอยู่ ก็เลยได้โอกาสมื้อนี้ก็พาน้องมานะครับมาคุย มาปรึกษาหารือกันนะครับเวลาอย่าง น้องยศเลยจับรางวัลที่หนึ่งให้ นะครับ สิบสองล้านโอ้ ลื่นคอ นะครับ คอยติดตามเบิ่ง ครับวิวงามโอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม บ่จักเอ่ยเลยเนาะบรรยากาศเนาะ
อืมนะครับสุดยอดเลย
<laughs> อืมบรรยากาศบ่อยากบอกว่าฮ้อนให้มาสัมผัสเองนะครับคัน Winya เว้าหลายไปสิเว้าว่าคือเว้าหลายแท้
อืม
แม่นไหม
ใช่ใช่ใช่
อ่ามิฉันต้องมาสัมผัสเอง
ครับ
กลับมาสัมผัสเองด้วยตัวเราเอง มาช้อปปิ้งเอง เอากับข้าวกับน้ำมาเอารถตอนตอนนี้รถลงมาท่านใดเห็นปะเขาเอาเต็นท์มากางเต็นท์
ปิ้งย่าง
อืมจากนี้ก็ปิ้งย่างอยู่ข้างน้ำทะเลก็ได้
อืมโอ
ข้างน้ำ
ครับ
นะถ้าขยันก็เอาดัง <laughs> สิเพิ่นสิใส่
ดักดักดักปลาโอกาสดีๆแล้วได้เจอกันเดี๋ยวโอกาสดี
<laughs> จะ จะเพิ่นเพิ่นสิลงบ่ล่ะอุทยานนี่เพิ่นสิให้เฮา
ๆมันก็ไม่ทราบเหมือนกันมันก็ไม่ทราบเหมือนกันต้องถามเจ้าหน้าที่ก่อน
อนุญาตจับปลาบ่ เนาะ อืมอืมอืมครับ
มันก็มันก็ไม่ยากครับ
เจ้าหน้าที่เพิ่นอาจสิบ่ให้เฮาลงจับปลานะครับเนาะ
อ่าครับครับแล้วก็ซื้อปลามามาย่าง
อืม บ่แน่เฮาอาจจะย่องๆไปทางพุ่นก็ได้พุ่นตั้งปลาใหม่
อ่า ใช่ใช่ใช่
อืมประมาณทางเพื่อไป
แต่ว่าเขาให้จับอยู่เห็น
หาปลา หึ
ขุดขุดเก็บขุดเลยเก็บปลาอยู่
มีเกล็ดปลาอยู่ฮะ อืม
อืม
นะครับเนี่ยบรรยากาศนะครับเนาะคือบรรยากาศเนี่ยเขาต่างเขาสร้างเขาสร้างแบบธรรมชาตินะครับเราบ่ได้ปรุงแต่งเพราะว่าอยู่บ่อนอยู่เรือนนะออกจากบ้านมาก็มาได้รับ บรรยากาศรับคลื่นเสียงคลื่นลมพัดซั่วๆขึ้นมาลมพัดไอน้ำเย็นขึ้นมา มันบ่ร้อนนะครับบรรยากาศบ่ร้อนเนาะ
อันนี้ สัญญาณตัวจับอุณหภูมิหนูด้วย
คือหยัง
สัญญาณตัวจับอุณหภูมิตัววัด
อืมแม่นบ่
แม่นตัวจับกี่องศากี่องศา
อืม อืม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 
นั่นมันเลขตัวเลขที่ช่องตัวจับ
อุณหภูมิความร้อน
อืม
ต่ำสุดสูงสุดบ่
อ่า
อืม
เกี่ยวว่าอากาศเกี่ยว
อืมอืมครับก็
เป็นตัวลมเหมือนกันงั้น
อืมอืมนึกว่าอยู่สนามเครื่องบิน สนามบิน ตัวจับสัญญาณ
<laughs>
<laughs> เห็นไหมมันหมุนนะคือตัวกับสัญญาณอืมครับพี่น้องอันที่ Winya ถ่ายมื้อนี้ก็จะให้พี่น้องเห็นบรรยากาศหันย่างถ่ายก็เห็นแต่ภาพในภาพส่วนนั้นหันมาสร้างภาพในตอนนี้ก็คือให้เห็นนะครับเห็นจริงๆจังๆนะครับ แบบนี้กันมาเพิ่นมีโต๊ะไว้เตรียมไว้เฮาสี่โต๊ะกับเก้าอี้แบบนี้กับโต๊ะแบบนี้นะครับว่างสำหรับอาหารเฮานะครับเราก็มานั่งรับบรรยากาศชิลๆนะครับนะครับน้องๆก็เริ่มกลับแล้วเพิ่นนั่งโดนแล้วเราอาจจะไปตรงนั้นก็ได้
อ่าเดี๋ยว
เนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้น้องไปก่อนอ่ะให้เขา
เอาพี่น้อง อืม อืมพอน้องเขาอยู่ใกล้น้ำเนาะเฮางั้นเนาะห่มดีครับ
ครับ
ทีนี้น้องเขาน่าสิกลับน่ะเนาะ
กลับกลับแล้วกลับแล้ว
เพราะว่า Winya ลงมาก็เห็นเขาเจ้านั่งอยู่แล้วเนาะ
อืม
อาจจะมาแต่โดนแล้วนะครับ
คนคนเขื่อนรอเหมือนกัน
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งรอบๆบริการเนาะครับ
เราไปทางนู้นดีกว่าไหม
อืมนะครับนี่บรรยากาศนะครับเนาะนี่เห็นไหมครับอ่ะสิใหญ่มองไหมเอ้าโอ้มีไก่มีไก่เดี๋ยวเดี๋ยวไก่ป่าหรือไก่หยัง
ไก่ปลา
เฮ้ยยศไก่ป่าดิเนาะไก่ป่ามันเคยลงมากินดิเนาะไก่ป่ามันเคยลงมากินเดี๋ยวนี้มันก็เลยคุ้นเคยกับคนเนาะนะครับพี่น้องแม่นบ่พี่น้องมันมันมันสิเป็นนั่นบ่เป็นไก่ป่าบ่พี่น้องเห็นบ่อืมอืมเนาะอืมนี่นะครับเนี่ยนะครับอาจจะเป็นไก่ป่าเพิ่นมาคุ้นเคยหรือมันหรือเป็นทางอุทยานน้ำพองเพิ่นอาจสิเห็นตัวน้อยๆแล้วจับมาเลี้ยงไว้ก็เลยคุ้นเคยอยู่นี่ก็ได้บุเอ๊ะปรากฏว่าช่วงนึงมามันมีตัวเมียพร้อมเลยครับบ่แน่นะครับเคยที่ Winya ไปอ่ะเขาใหญ่เนาะพวกสัตว์ป่าต่างๆมันสิลงมาหานักท่องเที่ยวที่กางเต็นท์นอนนะห้ามขึ้นสัตว์ป่าต่างๆเก้งกวางต่างๆเนาะอันนี้อาจจะเป็นไปได้คือกันอาจจะมาอยู่โดนลึงกับคนคนบ่ทำลายเขาแม่นบ่โอ้ได้ยินเสียง <laughs> โอ้ได้ยินเสียงครับเออได้ยินเสียงเพิ่นพร้อมเอาเบิ่งบรรยากาศนี่ห่มกลางเว้นก็มาได้ครับห่มห่มต้นหยังนี่ยศต้นอะไรนี่โอ้โชว์เสียงโชว์เสียง
ต้นมะขามเทศ
เออขามเทศเฮ้ยแถวบ้านพี่เรียกไอ้มะขามแปรบ้านบ้านผมเรียกมะขามแปรเออแต่ทางใต้เรียกอะไร
อ่า ขามเทศ
ขามเทศเออเอาเทศก็เทศนี่ครับนี่นี่นี่นะตะกี้อยู่เช้าไฮหน้าไฮบ้าน Winya พาเที่ยวนะไฮ
ต้นนี้ก็เรียกต้นกระทุ่มน้ำ
โค้งอีพอ ฮะ
ต้นกระทุ่มน้ำ
กระทุ่มน้ำ
อ่าภาษากลางว่า
ภาษาอีสานเรียกต้นทม
ต้นทุ่มภาษากลาง
เออต้นทมต้นทม
ภาษากลางไม่ทราบ
นี่ อ่าอ่า
ภาษาใต้ที่เรียกว่าต้นต้อมต้นกระท่อม
ครับ หือ กระท่อมโอ
ต้นขี้หมู
้ ครับครับเอาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องบ้านเอาไปตั้งกล้องไว้ทั้งพี่ยศลองหันหน้าไปฝั่งโน้นไปเนาะสะท้อนแสงจังหน่อยเนาะซ่อมเบิงบ่เป็นหยังนั่งคุยกันนะครับเนาะให้บรรยากาศสั่งบรรยากาศเบิ่งนะ ครับก็คือ คือว่าหันเฮานั่งอยู่เทิงพุ่นแม่นบ่เฮานั่งอยู่เทิงครับมันบ่เห็นภาพนะครับมันบ่มันบ่เห็นภาพน้ำเนาะตอนนี้ก็สิเห็นน้ำนะครับแนมไปเห็นน้ำนะบรรยากาศแบบนี้นะครับเนาะก็ลองมาเบิ่งครับพี่น้องคันมีโอกาสก็ลองมาเที่ยวเบิ่งนะครับมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้เบิ่ง วานเว่าวันจบน้องยศจะเดินทางลงไปนครนครนครศรีธรรมราชมะ
ครับ
นครศรีธรรมราชอยู่อำเภออะไรนะ
ปากพนัง
อำเภอปากพนังบ้านบ้านยศนะอำเภอปากพนังผมไม่ผมดีดีพี่น้องโอ้เขาตัดตัดเลยเนาะยศเนี่ยเขาตัดเนาะ
ครับ
อืมตัดออกให้มันโล่งอืม
ลุ่มน้ำ
อืม
ชายทะเล
โอ้บรรยากาศบรรยากาศนะครับพี่น้องว่าความสุขของคนเฮานี่สร้างเองได้เฮาก็สร้างได้ครับนะครับบ่แม่นสุขแบบบ่แม่นสุขแบบแต่งเติมนะครับเฮาเฮ็ดแบบธรรมชาตินะครับเฮาใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะครับใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายไม่ต้องปรุงแต่งอะไรให้มากเอาธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นเอาธรรมชาติที่มันเป็นอีหลีธรรมชาติที่มันเกิดจากธรรมชาติจริงๆก็คือมาเล่นน้ำมาเบิ่งน้ำเฮาก็เบิ่งแบบธรรมชาตินะครับธรรมชาติปรุงแต่งเขาเองอยู่แล้วนะครับธรรมชาติเฮาก็มาปรับตัวเข้ากับธรรมชาติของเพิ่นนะครับผมเนี่ยซื้อของอยู่ของกินมามากินแบบนี้แล้วก็ข้อห่างอะครับนี่เลยโอ้สุดยอดนะยศอ่ะ
อ่า
โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้นี่ได้โอ้ยได้ช่วงนี่นี่เราเราได้มานั่งอ่ะเก้าดาวเลย
อืมอืมดี
ก็ไม่ต้องไปเพชรบูรณ์ไม่ต้องไป
มันต้องมันต้องไปไกลหรอกนี่มันสวยงามแล้วเนี่ย
เออวิวสวยเออ เอาเต็นท์มากลาง
อืมเนี่ย
อืม
แต่มันอากาศพอเปิดปันไดพี่น้องเพราะอากาศมันสิมันสิสลัวจักหน่อยคาดว่านะครับมันเป็นช่วงนี้เป็นฤดูกาลของเกษตรกรเพิ่นตัดอ้อยนะครับตัดอ้อยอาจจะมีการอ่าเผานะครับอาจจะมีเผาหรืออาจจะไฟไหม้เพราะมันหนาแรงบางที่ภูเขา
ปลูกมัน พวกหาหนู
บางจุดบางหม่องมันก็ยังมีการไฟไหม้นะครับไฟไหม้ก็จะมีควันในจักหน่อยนะครับก็ธรรมดาพี่น้องเฮาต้องปรับสถานการณ์ชีวิตของเฮาอยู่ในกับกับสถานการณ์ปัจจุบันเนาะสิเกิดอิหยังขึ้นเฮาก็ต้องปรับสภาพนั้นอยู่ได้นี่คือมื้อนี้นะครับบ่คิดว่าสิพาน้องยศมาเที่ยวตรงจุดนี้นะครับทั้งๆที่น้องอยู่น้องยศนี่มาอยู่เขื่อนบุรัตน์เนี่ยสิบห้าปีแต่ได้มาอุทยานน้ำพองเนี่ยแค่สามครั้ง <laughs> คิดเบิ่งนะครับสิบห้าปีมา คิดเบิ่งหลายๆปีจังได้มาทีหนึ่งนะครับ จะได้ถือโอกาสว่าน้องสิลงไปใต้นะไปเยี่ยมไปบ้านนะครับเที่ยวบ้าน ก็เลยชวนน้องมา สร้างบรรยากาศแบบนี้นะครับนะได้คิดฮอดกันครับ วันไปเลยได้เพิ่นกลับมาอยู่เพิ่นไปบ้านซื่อๆไปเยี่ยมบ้านนะครับนะ แต่น้องยศหยิบรางวัลที่หนึ่งให้อ่ะสิบสองล้านเมื่อใดก็เจอกัน นครศรีธรรมราช อำเภอปากพนังครับพี่น้อง นะครับ มื้อนี้เลยว่า มากิน ขนมกับกรอบกับน้ำเย็นๆกับธรรมชาติ ที่สดสดชื่น เสียงน้ำดังคุกคักคุกคักอยู่ สุดยอดเลย
ครับ
อื้อหือ อากาศมันเปิดนี่มันสวยเนาะ อากาศเปิดดีๆเนาะยามแลงสิเปิดดีนะ
แดดแดดสวย เย็นเย็น
บ่ฮู้ว่าเพิ่นเพิ่นคิดบ่โต๊ะตรงเนี้ย บ่คิดนะ
ก็ไม่คิดก็ไม่คิดไม่คิดเดิน
เนาะให้ให้นั่ง
มันนั่งเฉยๆ
เนาะ
มันก็ไม่ให้นั่งไม่คิด
อืมเพิ่นว่าจั่งใดถามเพิ่นบ่ว่าโต๊ะ
ถามแล้วเมื่อกี้บอกว่าน้องก็บอกว่านั่งเฉยๆ ไม่คิดตังค์
อืม นะครับ น้องยศไปซื้อของขบเคี้ยวอยู่เทิงหั้นเนาะ โต๊ะนี้เพิ่นบ่ได้คิดค่าบริการ เอาสำหรับไว้
แขกมาเที่ยว
ให้นักท่องเที่ยวมานั่งครับนั่ง สร้างบรรยากาศแบบนี้คือเฮ็ดอยู่ตอนนี้แหละครับ ความสุขเฮา บางคนนะครับ ผมเชื่อได้เลยบาง บางคนก็เฮ็ดแต่งานนะครับ เฮ็ดแต่งาน จันทร์ถึง เสาร์ บางทีเนาะบางโรงงาน ที่ทำการราชการงานราชการก็ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็อาจสิบ่มีเวลาได้ไปเที่ยวบ่พาครอบครัว แทบบ่มีเวลาให้ครอบครัวก็ลองแบ่งเวลาเบิ่งครับแบ่งเวลาช่วงหยุด ถ้าบ่ไกลนักนะครับมาไปกลับก็ได้ครับ เลิกงานแล้วพาครอบครัวมา เย็นแน่กลับบ้านถ้าบ่ไกลเกินไปนะครับเนาะ ถ้าอยู่ใกล้ นะครับ ก็ ไปกลับก็ได้ดึกๆก็ได้นะครับ สามสี่ ทุ่มจะกลับก็ได้ถ้าผู้อยู่ไกลก็เอาเอา เอาเต็นท์มากางนอนพักผ่อนอยู่นี่ก็ได้ นะครับแล้วเลาะไปกินข้าวอยู่แถว ริมเขื่อนนะครับแถวริมเขื่อนเข้าไปถึงเขื่อนอุบลรัตน์นี่ กับข้าวแซ่บๆหลายร้าน อาหารไว้รองรับนักท่องเที่ยวมากมาย ผมว่า นะครับ ผมได้ยินมาหลายๆนักท่องเที่ยวที่เคยมาเนาะเพิ่นก็ว่า เขื่อนอุบลรัตน์เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ในภาคอีสานนะครับในภาคอีสานเฮานี่ก็ถือว่าสมบูรณ์แบบอยู่ มีร้านกาแฟมีที่พักดีๆโรงแรมดีๆรีสอร์ทเยอะแยะนะครับเนาะ มาที่พัก เป็นหยังจังจังเชื่อ คำที่เขาเจ้าเว้า ท้องบางเห็นครับ ขับรถมาจากบ้านนี่มาตลาด ที่พักวันศุกร์เต็มหมดนะครับ รถนี่จะไม่มีหม่องจอดนะครับ เห็นบางหม่องนะที่พักบางหม่องนะครับ ที่เขาเจ้ามาพักโรงแรมหรือพักรีสอร์ทต่างๆเนาะ มื้อนั้นบ่เอ่ยชื่อร้านเพิ่นนะครับ ผมจนตกใจ รถจนไม่มีหม่องจอดให้วัดแน่นเอียดเลยครับ คืนวันเสาร์ คืนวันเสาร์ผมมาย่ำคืนวันเสาร์นะครับ ซอดแกล้งแล้วช่วงแกล้งนะมาเอาอาหารทะเลนะเพิ่นร้านอ่าลูกซื้ออาหารทะเลมาให้อยู่เขื่อนพุ่นละมาเอาตีสี่นะครับรถให้วัดหม่องพักเต็มหมดนะครับก็บ่งบอกว่าแหล่งท่องเที่ยวของเขื่อนอุบลรัตน์ก็คือ ถือว่าเป็นจุดหนึ่งนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวแล้วก็ที่พักนะครับ ก็ถือว่ารองรับเพิ่นก็เฮ็ดรองรับนักท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะจังได๋ก็มาลองสัมผัสเบิ่งนะครับนะว่าแล้วคอแห้งอีกคือเก่าถนนก็ยุ่งเชิงนะครับ ถนนรถแล่นยุ่งเชิงนี่แหละไปบ้านฟางได้ พี่น้องออกจากเขื่อนอุบลรัตน์มุ่งหน้ามาทางบางแสนสองนะครับเลาะริมเขื่อนมาเลยครับเลาะริมเขื่อนออกอำเภอบ้านฝางได้ออกอำเภอหนองเรือได้นะครับนะรถยาวๆใหญ่ๆกันมาอืมโอ้รถใหญ่มาได้เลยอืมโอ้รถเทรลเลอร์ยาวๆเลยมาได้โอ้มันทุกอะไรมาเยอะ
ทุกที
ถึงนะ
ครับ
มาขึ้นมาได้ละมันใหญ่เลย
ไม่สงสัย
อืม
ไม่จัดไม่จัด
นี่มันทางแคบๆมาได้อยู่เนาะแต่มันก็ทางแคบจักหน่อยนะครับเนาะนะครับผมว่าความสุขของเราสร้างได้นะครับเนาะจะอย่าไปวัวมากมายเอาแค่ที่เราเฮ็ดได้นะครับ ผมเชื่อได้เลยคนเฮ็ดงานเนี่ยเพราะ Winya พาเที่ยวเคยเฮ็ดงานมาก่อนอยู่งานตั้งแต่เช้านะครับตีห้าตื่นนะครับไปสู่ชีวิตอยู่แถวกรุงเทพกรุงไทยพุ่นล่ะครับตีห้าตื่นเจ็ดโมงเข้าทำงานเข้าที่ทำงานนะครับ
อืม
ถ้าเจ็ดโมงท่านยังไม่เข้างาน มันก็จะเตือนนะครับ นี่คือชีวิตคนคนคนกรุงนะครับใช้ใช้ชีวิตไปทำงานมันบ่ เจ็ดโมงเขาต้องตื่นเขาต้องเข้างานแล้ว
โอ้ยครับ
ครับ
ผมก็เคยประสบการณ์มาแล้วทำบริษัท
อ่า ครับ มีเวลาพักคือเที่ยงเห็นบ่อ่าทานข้าว
เที่ยง ทำข้าวอย่างเดียว
ครับช่วงหนึ่งชั่วโมง
ครับ
บ่ายโมงต้องเข้าทำงาน เข้าทำงานครับก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ทำงาน
แถมโอที ถ้าล่วงเวลาอีกทำล่วงเวลาอีก
อ่า ถ้ามีอ่าล่วงเวลาก็ไปทำ
มีโอที ครับ
เพราะเราต้องทำเพราะเราได้เงินเอามา
ครับ
นะต้องการเงิน เข้ามาจุนเจือในครอบครัวเพื่อรายได้เพิ่มเติม
ใช่ใช่
แต่ Winya ไม่ทำ เพราะ เพราะว่าเพื่อนชวนไปกึ๊บ <laughs> นี่แหละปัญหามันบอก นี่แหละข้อสำคัญก็คืองาน โอ ที หรืองานล่วงเวลาไม่ทำ ห่วงกึ๊บกับเพื่อน ถ้ากึ๊บแล้วหนึ่งไม่พอสองสามสี่ห้า บางทีเที่ยงคืนตีหนึ่ง ถึงเข้าบ้าน ปรากฏว่าพอสิ้นเดือนมา ก็รู้สึกว่ามันไม่พอใช้จ่ายเนาะ นั่นนะครับคือปัญหาหลักเนาะพี่น้อง พิจารณาเฮ็ดงานก็ตั้งใจเฮ็ดได้ดีครับเฝ้าเฝ้าเฮ็ด เฝ้าก็เก็บเงินไว้บ่ต้องไปกึบดอก เก็บเงินได้หลายๆเป็นสี่ห้าสิบกระสอบ กระสอบปานเนาะ จักสิบกระสอบปานนี่ อย่างพันเนาะ ครับจังมานั่งกินอยู่บ้านคือจังเสียมาสั่งบรรยากาศตอนนี้นะยศนะ
ใช่ใช่
พอเก็บเงินไว้เยอะ บั้นปลายชีวิตก็มานั่งสร้างบรรยากาศแบบนี้ เงินอยู่บ้านเป็นกระสอบเป็นสิบสิบกระสอบแม่นบ่พี่น้อง ท้องบาเองเออ Winya เอง ข้าแต่ห่วงกึบข้าแต่ห่วงดิ้งกับเพื่อนดิ้ง <laughs> ผลสุดท้ายบั้นปลายชีวิต มันสิบ่เหลือหยังพี่น้องเนาะ มันสิบ่เหลืออีหยัง <laughs> น้องยศพี่พูดถูกไหม
ใช่ใช่คือคือคือแบบ ถูกถูกผมก็เกิดประสบการณ์มา
อ่า นี่พี่พูดเรื่องจริงประสบการณ์จริง
อ่าเรื่องจริงเรื่องจริงเกิดประสบการณ์มา
อ่า
ชีวิตวัยรุ่น
อ่าวัยรุ่น ห่วงเพื่อนยิ่งกว่าห่วงงานอีก
ครับ แม่น
อ่า เพื่อนไปกึ๊บแล้วก็กึ๊บ
อืม
เพื่อนออกหนึ่งเราต้องออกหนึ่งเพื่อนออกสองเราต้องออกสองออกสาม
ออกสอง ออกสาม
คิดดูสว่างก็ได้บางวัน
ได้
นี่แหละครับข้อคิดเด้อพี่น้องเด้อข้อคิด ช่วงเวลาทำงานได้ทำ เก็บเงินได้เก็บ
เก็บ
อ่า บั้นปลายชีวิตแล้ว
สบาย
มีเงินเยอะๆเราจะสบายมานั่งชมวิวอย่างนี้ แม่นบ่พี่น้อง จำคำ Winya ไว้เด้อ หันเสื้อคำ Winya เว้าแล้วมันสิสำเร็จในชีวิต ท่านสิสบาย นะครับ ผมเห็นหลายคน ไปทำงานสิบกว่าปียี่สิบปีกลับมาบ้านกระเป๋าใบเดียวเหมือนเดิม เงินบ่ใช่ไหมยศพี่พูดถูกไหม
ใช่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 
บางคน ไปทำงานสิบปีเหมือนกับเรากลับมาบ้านปลูกบ้านได้เป็นหลัง ซื้อรถได้เป็นคันซื้อที่ได้อีกเป็นร้อยๆไร่ แตกต่างกันแท้ครับเนาะ เว้าไปเว้ามาโอ้ยนะครับเอาเอาเป็นข้อคิดนะครับ Winya พาเที่ยวพามาชมบรรยากาศแบบนี้สร้างบรรยากาศแบบนี้ ให้พี่น้องคิดได้ว่าบั้นปลายชีวิตอยากเป็นสภาพแบบนี้นั่งกินมีความสุขแบบนี้ อยากไปไสก็ไปในเมื่อเงินอยู่ในกระเป๋าในธนาคารมากมายแม่นบ่ครับบ่แม่นม่วนยามหนุ่มไปเมื่อยยามเฒ่านะครับ เอาไว้ข้อคิดนะพี่น้องเนาะ Winya พาเที่ยวก็มีเท่านี้ละพาน้องยศมามื้อนี้เก็บบรรยากาศจังซี่ให้เบิ่งวันพรุ่งนี้วันที่หนึ่งฟังข่าวดีกับ Winya พาเที่ยวกับน้องยศคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ